ไม่เอาเหรอ อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ยโล50นานกินทีนึง อ๋อ
เนื้อใน
ไม่ผัก
ขอโทษ
ให้น้องเขา
ไม่เป็นไรอันนั้นน้องไม่ เฮ้ยหนูลืมจริงนะเนี่ย
ของผมจะหนังเยอะ
ลืมของตัวเล็ก
ผมจะหนังเยอะไง
ได้แล้วค่ะ
เอาลูกอ่ะ
แม่ค้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ขายราคาเท่าไหร่อะเนี่ย
เหมือนเดิมค่ะยังอยู่ราคาเดิมค่ะ
เท่าไหร่ฮะอัปเดต
เป็นกับข้าว ธรรมดา50 พิเศษ70แล้วก็
ครับ
พิเศษสุดก็คือ100ค่ะ
แล้วข้าวกล่องเนี่ย
ข้าวกล่องธรรมดา40พิเศษใส่ไข่50
อ๋อ
ยังเหมือนเดิมค่ะราคายังไม่ขึ้นนะคะ
ยังเหมือนเดิม คากิขาเท่าไหร่ฮะ
คากิขาละ70ค่ะขาเล็ก60
อ๋อแล้วงี้มียกน่องไหมฮะเนี่ย
มีค่ะมีขาใหญ่ขาใหญ่ตอนนี้อยู่ที่3
เท่าไหร่ฮะ
โล 550ค่ะ
อ๋อ550
ค่ะแต่ถ้าเป็น2 โล2 โลครึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ประมาณ400 450
โอเค
ตามน้ำหนักค่ะ
มาขายที่นี่วันไหนบ้างฮะอัปเดตหน่อย
จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
เวลาฮะ
เวลาตั้งแต่บ่ายโมงถึง2 ทุ่มค่ะ
อ๋อขายวันไหนถึงวันไหนฮะ
อะไรนะคะ
ขายวันไหนถึงวันไหนฮะ
ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
โอเคอันนี้ขายมากี่ปีแล้วเนี่ยคุณแม่ค้า
ถ้าขายในตลาดนี้ก็อยู่ประมาณ2 ปี 3 ปีแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าขายที่เก่าก็อยู่ประมาณ20 ปี
20 ปีแล้วเห็นว่าตอนนี้แบบรับสอนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีรับสอนสูตร
อืมเดี๋ยวจะถ่ายเบอร์โทรนะ นี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะ
การันตีว่าอยู่ที่ไหนก็ขายได้ค่ะอร่อยด้วยค่ะ
โอ้แล้ว ต้องมาเรียนที่นี่หรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะก็คือ
อ๋อ
คนที่ทำเป็นแล้วหรือว่าคนที่เปิดหน้าร้านอยู่แล้วแต่ว่าอยากได้รสชาตินี้ก็คือมาเราจดสูตรให้ค่ะแล้วก็คือเขาทำได้เลยแล้วก็มาดูเทคนิคเราทำนิดหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าคนที่ยังไม่เป็นก็คือเราสอนให้ค่ะ
อ๋อแล้วแหล่งซื้อหมูอะไรนี่เราบอกหมดไหม
คือจับมือทำเลยค่ะ ใช่ค่ะ
บอกหมดเลยใช่ไหม
บอกทุกอย่าง
อ๋อคือมาถึงมาเรียนเรียนจบทำเป็นก็เปิดร้านได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเค
การันตี1 อาทิตย์ทำได้แล้วค่ะ
อ๋อทำอะไรฮะ
ขายได้เลย
แล้วมาเรียนเนี่ยเรียนกี่วันนะเนี่ย
1 อาทิตย์ค่ะ
อ๋อมาเรียน1 อาทิตย์ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวรายละเอียดไงเดี๋ยวให้โทรมาตามเบอร์แล้วกันเนาะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ ขาหมูเด้งๆค่ะ
นี่ขาหมูเขานิ่มเลยนะ
กากีเด้งค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะมีเมนูเพิ่มก็คือเป็นเมนูกระเพาะแล้วก็ไส้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังทำยังแบบเรากำลังไอ้นี่สูตรอยู่
นี่แบบ
แล้วก็จะมีขายยกหม้อด้วยนะคะ
เอาไข่ยกหม้อเลยฮะ
ใช่ค่ะเหมายกหม้อ ยังไม่อยากเรียนสูตรก็คือเหมายกหม้อได้เลยค่ะ
หม้อเท่าไหร่อะมีกี่อันนะ
หม้อละ 5,000ค่ะ
5,000นี่มีน้ำหนักกี่โลฮะ
น้ำหนักอยู่ที่70 โล
70 โล5,000โอ้ คือสั่งแล้วก็ไปขายได้เลย
ใช่ค่ะไม่ต้องเรียนสูตรค่ะแค่สับเป็น
ไม่ต้องเรียน โอเค แต่ว่านี่แบบเขาแบบว่าเนื้อนุ่มมากเลยอะ
ค่ะ
เนื้อนุ่มหนังนุ่ม
ที่นี้สับขายไม่ทุบนะคะ
ครับนี่
เอาเนื้ออย่างเดียวคะน้าค่ะเนื้ออย่างเดียวคะน้า
ใครอยากได้ยังไงก็สั่งได้เลย
ค่ะ อยากได้แบบไหนสั่งได้เลยค่ะ
แล้วรับออกงานไหมฮะเนี่ย
รับค่ะ
ตามเบอร์เลยเนาะ
ค่ะตามเบอร์เลยค่ะรับออกงานนอกสถานที่นะคะเหมายกหม้อตามงานบุญต่างๆค่ะ
ครับผม โอเค
รับขึ้นโต๊ะจีนด้วยค่ะ
แล้วอย่างข้าวกล่องในขั้นต่ำเท่าไหร่ฮะ
ข้าวกล่องขั้นต่ำ50 กล่อง
50 กล่องโอเค งานบุญนี่ได้ทุกอย่างเลยนะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้ายังไงวันนี้ขอบคุณมากเนาะครับสวัสดีครับ
ได้ไหมคะ